ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
รางวัลลอตเตอรี่ได้ไงเซอร์ไพรส์อ่ะหนูเก่งมาก เก่งมาก ฉันนี่เก่งสมบัติ ฉันนี่ตัวแข็งเป็นท่อนไม้ฉันนี่แบบ ไฟเบอร์วันนี้ไม่มี ไม่ดึงตะกร้าไว้ ให้พี่พีทมาช่วย ให้เขาเอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้เขาอ่านหนังสืออยู่ วันนี้ให้ช่างแต่งหน้าให้ค่ะ วันนี้โบได้แต่งเองเด้อ
สี่สิบเจ็ด
อยากได้เสื้อที่ใส่ ใช้ดีมากมีสองสีคือจริงๆอะสีมันออกโทนชมพูเหมือนกันแต่ว่าตัวสีเข้มอะมันจะเหมาะสำหรับผู้หญิงตัวสีเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับผู้ชายหน่อยแต่ว่าใช้นิดเดียว แล้วแบบทุกอย่างเลยบางมุมเลยใช่หรอไม่เหมือนเขาสวยกว่านั้นเยอะ เราก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ที่สามทุ่มเองที่อยู่ได้นาน
เนี่ย
ที่ห้า
อ๋อ
ไลฟ์เหรอตกลงเบไลฟ์เหรอ
ไปนะเออ
อ๋อ ไลฟ์เสร็จแล้ว
ครึ่งชั่วโมง สิบห้าทีได้มั้ง
ใครจะเอาไหมหนูจะได้ขายให้ หรือว่า ทักเป็นตัวแทนก็ได้ขอมาซื้อราคาส่งก็ได้
กำลังจะนินทาคิวเลยกลับ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ไปแล้ว
อุ้ยแรงมากยี่จุ่มแรงเกินนะ
ไม่มีทาง วิเดี๋ยวนี้คิวที่เป็นสนามอารมณ์ระบายทนของทุกคนแล้วจริงๆพี่เก่งอันนี้ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
อะไรครับ
อีไฟอันเนี้ยมัน
หนูเคยเป็น
นี่
นั่งร้องไห้กับพี่จุ่มนะพี่จุ่มทำอย่างนี้ได้ไง
ว้ายทางเดี๋ยวพี่
เธอจะบ้าเหรอฉันไม่เคยนินทาเธอ
เข้ามาสิ
รีบๆพูดหน่อยนี่เดี๋ยวให้ไปดูนางร้ายไทยแลนด์แล้วนะ สี่ทุ่มสิบห้า
เออก็อยู่รอเลยไหมให้เขาให้ไปแล้วค่อยไป
อืม
อันนี้คือสีพีช
แต่ว่าคิว
อ่ะเดี๋ยวมันพัฒนาแล้วทำไงวะเนี่ย
ลูกค้าดีน่าอยู่ในไลฟ์อยู่เลย
จริง
ลูกค้าวะ
เรื่องจริง ให้ไปให้ไปเดินซื้อก็ไม่ไปเดินซื้อเนอะวะ
ใช่มันหนักไงซื้อได้ไรจบ
โอ้ยังไม่เลิกราคา
เป็นไรเอ่ยพี่เก่งอาการมันเป็นยังไง
แข่งเป็น เป็นเหล็กกลม
อ้าวเธอแล้วฟ้าไม่เอากล่องลิปไปอ่ะ
มามามาหนูก็แกะแล้วหนูก็วาง
หรือว่าเก็บไว้ถ่ายรูปก็ได้ถ้าไม่เอา
ไม่ก็เอาเอามาทั้งสองอัน เผื่อไปแบบว่าเออ
มันก็เอาไปก็ทิ้ง
หรือถ้าเห็นทิ้งอยู่หน้าบ้าน
ลิปติดทนค่ะลิปติดทน
ไม่ค่ะถึงในรถ ไม่ใช่
อันนี้คือสีเข้มเห็นปะแล้วพอเช็ดได้เดี๋ยวมันก็ติดปากอันนี้ติดปากละ
ปักตะกร้าได้ตั้งหนึ่งออเดอร์แล้วนะ
แป๊บเดียวจริง
นิดนะ
อืม
ปกติไม่เคยได้เลยนะปากอะ
เออได้ได้หนึ่งออเดอร์แล้วนะ
ได้นะหนึ่งร้อยโอ้ยหนึ่งร้อย
ได้ได้ยี่สิบห้าบาทละ
ของคิวอะนะ
พี่คิวอะนะ
วันนี้หาวันนี้หาเงินยี่สิบห้าบาทละ
ซื้อน้ำได้แล้วนะอ่ะ
หนมแมวเลียแล้วนะ
นะแต่ว่าน้ำมะพร้าวที่หลังกดหวานน้อยหน่อยนะมันทิ้งอ่ะมันกดมาทิ้งอ่ะ หวานแบบ
ไม่อร่อยเนาะ
หวานมาก
กดได้เลยค่ะ
มันมาละหวานแบบหวานอ่ะ
ตอนนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ
ที่จุ่มก็มะพร้าวเหมือนกันเหรอ
อืมมะพร้าวปั่นเหมือนกัน
ไม่ไล่เลยอ่ะ ผล
นี่เห็นไหมเขาใช้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้เบอร์เข้มอันนี้เบอร์อ่อน ใครเอากดได้เลยนะ แล้วเบหายไหมสรุป
ไอจะของของหนูเลย แต่เหมือนเหมือนเหมือนใกล้ตายอ่ะ ไอซีก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
แล้วเด็กถึงเป็นถึงจะเป็นหนักไง
อืม
ฟางผู้น่าสงสารของบุ๋ม
พี่คิวโทษนะคะ
เฮ้ยถล่มอีกแล้วฟาง
มันเยอะเกินไปแล้วค่ะคุณโบ
ไม่ค่ะยังไม่เยอะค่ะข้าวฟ่าง
ฟางส่งลิงก์ไปให้แล้วในไลน์ฟางอ่ะ
เห็นแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่คิว
เดี๋ยว
คิดฟางโทษลูก
คิวคุยกันหน่อยดิคนสองพันสี่อ่ะ
สองพันสี่นางร้าย สี่ทุ่มสิบห้าเปิดช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะนางร้ายไทยแลนด์ อี พี แรกฝากไปดูด้วยผลงาน ใครคิดถึงผลงานนางร้ายของพี่แก้มบุ๋มต่อให้จะไม่ได้แสดงเองอ่ะแต่ในในรายการร้ายมากปากคอร้อร้ายรับไม่ได้ตกใจเหมือนกัน ทำอย่างเงี้ย
เขาตัดออกมาหรือเปล่า
เออเขาจะตัดหรือเปล่า
ทำยังไงนะทำไงนะ
พี่เบนซ์คะ สมองเนี้ยแรงเกิน
ก็นางลายไง
นางร้ายของจริง
แต่คนที่บอกบททั้งหมด
ฉันไม่ได้เกิด
ไปแล้วนะ
ไม่ให้เธอไป
สวัสดีค่ะคุณฟาง
นี่จะบอกว่าใช้จริงแล้วดูของในกระเป๋า
แล้วก็เลยเยอะกว่าเดิม
มี มีกระเป๋ามีกระเป๋าเล็กอีกทีหนึ่งอยู่ในกระเป๋านี้
อะไรใช้จริงกระเป๋าเหรอ
เอ็นดู
แม่พี่บุ๋มให้
วันนั้นบอกให้เต้นไงบอกว่า
ใช่ อะไรอ่ะ
เออ
จะเต้นแล้วเดี๋ยวให้ใบนี้เออดีเห็นไหม
ใช่เหรอแล้วเต้นอะไรอ่ะ
แล้วมันก็เต้นมั่วๆแล้วมันกลายเป็นว่าแบกหนักกว่าเดิมอีก ปกติหิ้วแค่ใบเล็กค่ะหิ้วแค่นี้ค่ะไม่ปกติหนูหิ้วใบนี้แล้วหนูขี้เกียจเอาของออก
ยิ่งเรา
เธอรีบหล่นน่ะฟางของฟางอ่ะ
เข้าใจ ยิ่ง ยิ่งเราพกกระเป๋าใบใหญ่อ่ะ
ใช่ ไปแหละหมูดีกว่า
สีอ่อนทานแล้วเป็นสีแบบไหนคะ
นี่จ้ะ
เอาคุณโรซี่ไล่ทำไมอ่ะเขาบอกว่าใบกอบอจ้า
อันนี้อ่อน อันนี้เข้ม หนูไม่ได้แต่งหน้าเอง วันนี้หนูให้พี่เขาแต่งหน้าให้
ก็สวยเหมือนกันนะ
คือเขาว่าทาตรงนี้ขาวเว้ยแล้วก็มาทาสีข้างนอก
ของเก้าสิบแปดตัวนี้อยู่ที่
เออเราทำบ้างไหม
เทคนิคเขา
ใช่ไหม
ปกติเราจะทาเข้มตรงนี้แล้วก็อ่อนข้างนอก
เออ
ทำไมครับ
อันนี้เขาเห็นใช่ไหม เขาทาเข้มข้างนอกแล้วทาอ่อนตรงนี้
เออ
เออ
ไม่เอาใช่ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเจอกัน
ไม่ฝรั่งอ่ะชอบแต่งแบบนี้ไอ้ตรงเนี้ยจะแบบว่าสีขาวๆครีมครีมแล้วตรงเนี้ยก็สี
ใช่ไหม เออ
ใช่ไหม
สีเข้มๆอืม
เออใช่
คิวลองดิ
เออเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ค่อยลองแต่ง
พรุ่งนี้เลยเหรอ
แล้วพรุ่งนี้หนูทาสีเขียวมะนาว
ออกตัวแรกลูก
เลยเหรอ
เลยเหรอ
เดี๋ยวเล่าให้น้องคนนี้
ยังจำวันที่ฟางเต้นกงนกกับแม่ลีแลกกระเป๋าควิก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 ตอกควิกควิกควิกแรก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน แล้วตอนนี้ต้องเต้นเพลงอะไรปริญญาปะ
ไม่ได้นะคะ ปริญญาไม่ได้นะคะ
มันมีเพลงใหม่มาแล้ว
พ่อจะแหกหัว
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะเหรอ
เออไม่
ไม่ได้นะ
มันมีใหม่มาแล้ว
อ๋อมีปริญญาอีกเหรอ
ไม่มันมีชวอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ๋อเฮ้ยอ๋อเคยฟังแล้ว อยากกว่าเดิมไปแล้วนะเราไม่ไหว
เออ
ตว
และ เอ็ม วี เป็นเด็ก
เห็นแล้วอันนั้นอ่ะอันนั้นไม่ไหว
ชวอะไร
อันนั้นไม่ไหว
จริง
ค่ะทุกคน
โทรศัพท์อย่าลืมนะคะ
ดีเลิศประเสริฐศรี
เออว่าน่ารักอุ้ยมันทำหน้า
ลองกอดลองกอดลองกอด
อุ้ยมันทำหน้าตา เออน่ารักอ่ะ
นะ
อุ้ย
เมลี่
บิ๊กแบกเลย
แล้วมันทำหน้าตา
แล้วแล้วทำไมคิ้วบุ๋มเยอะขนาดนั้นนะ
ก็พี่ก็พี่ พี่จิ๊บของแม่นั่นแหละ
พี่จุ๊บดูคิ้วเหมือนกันเลย
น่ารักเนอะทุกคน
นี่ว่าพี่จิ๊บพี่จุ๊บนะห้ามว่าพี่จุ๊บพี่จิ๊บนะ
ตั้งดีหนึ่ง จริง ที่ บูโอ
ขอค่ะน่ารักอ่ะ
คิวดูนี่สิ
สี่
นี่คิวดู
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากคุณเอมมี่อุ้ยแม่สวยป่ะ
ปากสวย เดี๋ยวมาแป๊บนึง
แม่ไปทำงานตอน
ทำไมไปแล้วอ่ะ
โอเคมา
อ่ะแม่อุไร แปะเขาดอง